สวัสดีค่ะวันนี้ร้านสมพงษ์เกษตรรถไถมือสองมีรถรุ่น B2740S เข้ามา1คันค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ดันหน้าและโรตารี่เลยค่ะ รถคันนี้สวยมากเลยค่ะยางดี4เส้นจดทะเบียนปี 2566 ค่ะ มาพร้อมกับชุดโครงกันอ้อยดันหน้าและโรตารี่ สีเดิมจากโรงงานเลยค่ะ B2740S ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะตัวนี้ อยู่ที่ 221 ชั่วโมงค่ะ ดูสภาพข้างในค่ะ ด้านเบาะด้านดีหมดเลยค่ะ ถาล้อค่ะ มาพร้อมกับโรตารี่ RX85B ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ มาลองเครื่องลองไฮดรอลิกกันค่ะ คันนี้อยู่ที่ราคา 348,000 บาทค่ะ ก่อนครบชุดเลยค่ะตัวนี้ B2740S อยู่ที่ราคา 348,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 065-770-8937 สมพงษ์เกษตรรถไถมือสองอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ